การโจมตีวุ่ยก๊กครั้งที่ 6 ตอนอวสานขงเบ้ง EP 3 จากความเดิมตอนที่แล้ว ท่านอาจารย์ฮกหลงได้เสบียงอาหารในโคยนของสุมาอี้กลับไปเป็นกำไรในการรบ และหาเสบียงอาหารเพิ่มเติมให้กับกองทัพของตนได้อีกเป็นจำนวนมาก ส่วนสุมาอี้นั้นเมื่อหนีรอดมาได้แล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในค่าย โดยไม่นำกำลังทหารออกมาต่อสู้กับขงเบ้งอีกเลย ในขณะที่สุมาอี้กำลังขังตัวเองและกองทัพอยู่ในค่ายเช่นนี้ ก็มีข่าวการศึกมาจากพระเจ้าโจยอยว่า กองทัพของพระเจ้าซุนกวนได้เคลื่อนมาถึงเขตแดนของวุยก๊กแล้ว แต่ก็เป็นโชคดีของสุมาอี้อีกครั้ง ที่พระเจ้าโจยอยสามารถขับไล่กองทัพของพระเจ้าซุนกวนออกไปจากดินแดนของพระองค์ได้ ดังนั้นแล้วสุมาอี้จึงไม่ถอยทัพกลับไปช่วยพระเจ้าโจยอย แต่กระนั้นก็ตามท่านแม่ทัพใหญ่แห่งวุยก๊กก็ยังคงตั้งมั่นอยู่ในค่ายเช่นนี้ โดยที่เขาคาดหวังว่ากองทัพของขงเบ้งจะขาดแคลนเสบียงอาหารจนกระทั่งถอยทัพกลับไปเอง แม้ว่าแผนการตั้งมั่นอยู่แต่ในค่ายของสุมาอี้จะทำให้ขงเบ้งไม่สามารถลุกคืบต่อไปได้ แต่ท่านอาจารย์ฮกหลงก็ทราบดีว่าหากตนเองยังคงหยุดยั้งกองทัพอยู่เช่นนี้ ปัญหาในเรื่องเสบียงอาหารก็คงเกิดขึ้นในกองทัพของตนอีกครั้ง ดังนั้นแล้วขงเบ้งจึงสั่งให้ทหารของตนไปช่วยชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับบริเวณนั้นทำนาเพื่อที่ว่าเมื่อธัญญาหารเหล่านั้นออกรวงดีแล้ว ขงเบ้งก็จะขอแบ่งจากชาวบ้าน1ส่วนจากทั้งหมด3ส่วน การที่ขงเบ้งมีคำสั่งให้ทหารของตนไปช่วยชาวบ้านเช่นนี้ นอกจากจะเป็นการสร้างมิตรภาพให้เกิดขึ้นระหว่างจ๊กก๊กกับบรรดาชาวบ้านแล้ว ก็ยังเป็นการหาเสบียงอาหารมาเพิ่มเติมด้วย นับได้ว่าการกระทำเพียงครั้งเดียวสามารถก่อให้เกิดประโยชน์กับกองทัพของขงเบ้งได้ถึง2ประการ แต่เหตุผลอีกประการหนึ่งที่ขงเบ้งมีคำสั่งเช่นนี้ ก็เพื่อเป็นการยั่วยุให้สุมาอี้รู้สึกว่าถูกหักหน้า จนกระทั่งต้องนำทหารออกมารบกับขงเบ้ง แต่ท่านแม่ทัพใหญ่แห่งวุยก๊กก็มีความหนักแน่นพอที่จะไม่หลงไปกับอุบายนี้ของขงเบ้ง ซึ่งเมื่อท่านอาจารย์ฮกหลงเห็นว่าแผนการยั่วยุของตนไม่ได้ผล เขาก็สั่งให้อุยเอียนนำหมวกทองคำของสุมาอี้ไปร้องเยาะเย้ยอยู่หน้าค่ายของฝ่ายวุยก๊ก แต่กระนั้นก็ตามสุมาอี้ก็ยังคงตั้งมั่นอยู่แต่ในค่ายเช่นเดิม เมื่อเหตุการณ์ยังคงดำเนินไปเช่นนี้ ขงเบ้งก็คงจะรู้สึกปวดศีรษะเป็นอย่างมากที่สุมาอี้ไม่ยอมออกมาต่อสู้กับตน ดังนั้นแล้วหลังจากที่ขงเบ้งนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็นึกถึงแผนการที่จะนำมาใช้ล่อลวงสุมาอี้ได้สำเร็จ กล่าวคือขงเบ้งสั่งให้ม้าใต้ไปสร้างค่ายเก็บเสบียงแห่งใหม่ที่ซอกเขาเฮาโลกก โดยที่ภายในค่ายแห่งนี้มีเชื้อเพลิงและสารไวไฟซ่อนเอาไว้เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นเพื่อให้แผนการในครั้งนี้สมจริงขึ้นอีก ขงเบ้งก็สั่งให้ขุนพลโลเสียงนำขบวนโคยนขนเสบียงมาที่ค่ายแห่งนี้ด้วย เมื่อทหารของสุมาอี้สามารถชิงเอาเสบียงอาหารจากขบวนโคยนของโกเสียงได้หลายครั้งแล้ว สุมาอี้จึงเกิดความประมาทและตัดสินใจสั่งเคลื่อนพลออกโจมตีกองทัพของจ๊กก๊กทันที โดยท่านแม่ทัพใหญ่แห่งวุยก๊กได้แบ่งกำลังทหารออกเป็นสองทัพ กล่าวคือสุมาอี้สั่งให้กองทัพที่หนึ่งไปโจมตีค่ายใหญ่ของขงเบ้งที่เขากีสาร ส่วนตัวของสุมาอี้รวมทั้งบุตรชายทั้งสองซึ่งก็คือสุมาสูและสุมาเจียวก็นำกองทัพอีกหน่วยหนึ่งไปโจมตีค่ายเสบียงที่เฮาโลกก ฝ่ายขงเบ้งเมื่อเห็นว่าสุมาอี้นำกำลังทหารออกมาโจมตีตัวเองเช่นนี้แล้ว เขาก็แบ่งทหารของตนออกเป็น3กองโดยกองแรกมีหน้าที่ป้องกันค่ายใหญ่ที่เขากีสาร ส่วนกองทัพที่2นั้นขงเบ้งให้ลอบไปโจมตีค่ายของสุมาอี้และกองทัพที่3ซึ่งเป็นของขงเบ้งนั้น ก็ซุ่มรอกองทัพของสุมาอี้อยู่ที่ซอกเขาเฮาโลกก ด้วยแผนการอันรัดกุมเช่นนี้ของขงเบ้งก็ทำให้สุมาอี้และบุตรชายทั้งสองของเขาตกลงไปในหลุมพรางของท่านอาจารย์ฮกหลงอย่างง่ายดาย โดยเมื่อขงเบ้งเห็นว่าสุมาอี้และขบวนทหารเคลื่อนทัพเข้ามาในค่ายซึ่งเขาซุ่มรออยู่แล้ว ขงเบ้งก็สั่งให้ทหารโยนคบเพลิงลงไปในค่ายแห่งนี้ทันที ดังนั้นแล้วเมื่อภายในค่ายแห่งนี้เต็มไปด้วยเชื้อเพลิงและสารไวไฟชนิดต่างๆเปลวเพลิงอันร้อนแรงจึงลุกไหม้ขึ้นคลอกสุมาอี้และทหารของเขาทั้งหมด แต่โชคชะตาของสุมาอี้ยังไม่ถึงที่สุด เนื่องจากว่าพระพิรุณได้โปรยปลายลงมาอย่างหนักจนกระทั่งน้ำท่วมถึง1 ศอก และทำให้เปลวเพลิงทั้งหมดมอดไหม้ดับไป ด้วยเหตุทางธรรมชาตินี้เองก็ทำให้สุมาอี้และบุตรชายทั้งสองรวมทั้งบรรดาทหารที่ยังรอดชีวิตอยู่ หนีออกจากสมรภูมิแห่งนี้ได้สำเร็จและตั้งค่ายแห่งใหม่ขึ้น เนื่องจากว่าทหารของจ๊กก๊กสามารถยึดค่ายเก่าของสุมาอี้ไว้ได้แล้ว ฝ่ายขงเบ้งเมื่อต้องประสบกับความผิดหวังในการพิชิตสุมาอี้เช่นนี้แล้ว เขาก็สั่งให้ทหารเคลื่อนทัพกลับไปยังค่ายที่เขากีสาร และเริ่มต้นทำการยั่วยุให้สุมาอี้ออกมาทำการรบกับตนเองอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ขงเบ้งก็ส่งชุดชั้นในของสตรีไปให้กับสุมาอี้พร้อมกับแนบจดหมายฉบับหนึ่งไปให้ท่านแม่ทัพแห่งวุยก๊กด้วย โดยจดหมายฉบับดังกล่าวมีเนื้อความดังนี้ สุมาอี้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ในเมืองลกเอียง ยกกองทัพออกมาจะทำสงครามด้วยเรา เหตุใดจึงนิ่งอยู่แต่ในค่ายช้านาน มิได้ออกรบพุ่งให้รู้จักฝีมือและความคิดกันไว้ อันธรรมดาเป็นชาติทหารแล้วมิได้ออกมาจากค่ายชนี้ก็เหมือนหนึ่งผ้าซับในกางเกงของผู้หญิง ซึ่งเราให้ไปนั้น และเราทำการมาให้ทั้งนี้หวังจะให้สุมาอี้อัปยศแก่ทหารทั้งปวงจะได้มีมานะออกรบพุ่งด้วยเรา ด้วยถ้อยคำอันเผ็ดร้อนเช่นนี้ของขงเบ้ง ก็ทำให้สุมาอี้รู้สึกโกรธขึ้นมาทันที แต่ด้วยความที่ท่านแม่ทัพนายนี้มีภาวะของการเป็นผู้นำอย่างเต็มเปี่ยม ดังนั้นแล้วสุมาอี้จึงสามารถข่มอารมณ์โกรธนี้ไว้ได้ การที่ขงเบ้งทำการยั่วยุสุมาอี้ด้วยวิธีเช่นนี้ สะท้อนให้เห็นว่าขงเบ้งเองก็คงหมดหนทางที่จะหากลอุบายอื่นๆมากระทำต่อสุมาอี้เช่นกัน ซึ่งท่านแม่ทัพใหญ่แห่งวุยก๊กก็คงทราบดีในข้อนี้ ดังนั้นแล้วเพื่อเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าตนเองไม่ได้หลงไปตามกลอุบายของขงเบ้ง สุมาอี้จึงได้ทำการเลี้ยงอาหารพลนำสารของขงเบ้งนายนี้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นก็ยังได้ฝากความห่วงใยในสุขภาพไปยังท่านอาจารย์ฮกหลงอีกด้วย เมื่อแผนการยั่วยุสุมาอี้ของขงเบ้งไม่ประสบความสำเร็จ ประกอบกับทางฝ่ายของพระเจ้าซุนกวนเองก็ไม่ได้กระทำการตามที่ขงเบ้งหวังเอาไว้ ดังนั้นแล้วท่านอาจารย์ฮกหลงซึ่งถูกโรคของความเครียดรุมเร้า จึงเกิดอาการหน้ามืดและสลบไปในทันที โดยอาการป่วยเช่นนี้ของขงเบ้งก็คือสัญญาณที่แสดงออกมาว่า พญามัจจุราชกำลังปรารถนาชีวิตของเขาแล้ว ด้วยความที่ขงเบ้งเป็นผู้รอบรู้และได้ศึกษาศาสตร์วิชาต่างๆมาเป็นจำนวนมาก ดังนั้นแล้วเขาจึงสามารถวินิจฉัยอาการป่วยของตนเองได้ว่าเขาคงไม่สามารถรอดชีวิตจากการเจ็บไข้ในครั้งนี้ไปได้ ดังนั้นแล้วขงเบ้งจึงทำพิธีต่ออายุของตัวเอง โดยใช้วิธีการทางไสยศาสตร์ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเมื่ออุยเอียนทำลายพิธีต่ออายุของขงเบ้งลงโดยบังเอิญ ท่านอาจารย์ฮกหลงผู้มากไปด้วยสติปัญญาและเล่ห์เหลี่ยมแห่งขุนเขาโงลังกัง ก็จำต้องยอมรับกับชะตากรรมของตน ดังนั้นแล้วก่อนที่ลมหายใจของตนเองจะหมดสิ้นไป ขงเบ้งจึงได้แต่งตั้งให้ขุนพลเกียงอุยดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำทัพแห่งจ๊กก๊กต่อจากตน พร้อมกับมอบตำราพิชัยสงครามรวมทั้งแบบพิมพ์เขียวของหน้าไม้รุ่นใหม่ที่สามารถยิงได้ทีละ10 ดอกให้กับเกียงอุยอีกด้วย ต่อจากนั้นขงเบ้งก็ได้มอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญให้กับบุคคลที่ตนมั่นใจว่าจะสามารถบริหารงานในตำแหน่งเหล่านั้นได้ แม้ว่าขงเบ้งจะวางระเบียบการบริหารและจัดการจ๊กก๊กหลังจากที่ตนเองเสียชีวิตแล้วก็ตาม แต่สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่ท่านอาจารย์ฮกหลงยังคงเป็นห่วงก็คือ การถอยทัพกลับจ๊กก๊กหลังจากที่ตนเองดับชีพแล้ว รวมทั้งการปราบกบฏอุยเอียน ซึ่งปัญหาทั้งสองประการนี้ ขงเบ้งก็ได้วางแผนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน กล่าวคือในเรื่องการถอยทัพนั้น ขงเบ้งได้สั่งความเอาไว้ว่า หลังจากที่ตนเองเสียชีวิตแล้ว ก็ให้สร้างหุ่นจำลองของตนขึ้นมา และนำไปใส่ไว้ในเกวียนที่ขงเบ้งใช้อยู่เป็นประจำ ต่อจากนั้นเมื่อสุมาอี้นำกองทัพออกมาติดตามโจมตีกองทัพของจ๊กก๊กในขณะถอยทัพ ก็ให้นำเกวียนเล่มนี้ออกมาที่หน้ากองทัพ เพื่อเป็นการหลอกสุมาอี้ว่าขงเบ้งยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งในเวลาต่อมาก็ปรากฏว่าแผนการเช่นนี้ของขงเบ้ง ก็ช่วยให้กองทัพของจ๊กก๊กสามารถถอยทัพกลับไปได้อย่างปลอดภัย ส่วนในเรื่องของการปราบกบฏอุยเอียนนั้น ขงเบ้งก็ได้สั่งให้ม้าต้ายแฝงตัวอยู่กับอุยเอียน เพื่อที่ว่าในอนาคตเมื่ออุยเอียนกระทำการอันเป็นการกระด้างกระเดืองต่อพระราชอำนาจของพระเจ้าเล่าเสี้ยนแล้ว ม้าต้ายจะได้ลอบสังหารอุยเอียนได้อย่างสะดวก ต่อจากนั้นขงเบ้งก็ได้มอบหนังสือลับฉบับหนึ่งให้ไว้กับเอียวหงี โดยที่ในหนังสือฉบับนี้มีข้อความในทำนองที่ว่า เมื่ออุยเอียนคิดทำการเป็นกบฏขึ้นแล้ว ก็ให้เอียวหงีกล่าวประโยคอันเป็นรหัสลับ ซึ่งอยู่ในหนังสือฉบับนี้ต่อหน้าอุยเอียน แล้วบุคคลที่ขงเบ้งกำหนดตัวไว้แล้ว ก็จะปรากฏตัวออกมาสังหารอุยเอียนเอง ด้วยเหตุนี้เองเมื่อท่านอาจารย์ฮกหลงเสียชีวิตไปแล้ว และอุยเอียนก่อการกบฏขึ้นมาตามที่ขงเบ้งคาดการเอาไว้ ม้าต้ายจึงเป็นผู้ตัดศีรษะของอุยเอียนในที่สุด เมื่อขงเบ้งสั่งเสียการงานทุกอย่างแล้ว อาการป่วยของท่านอาจารย์ฮกหลงก็กำเริบขึ้น และพรากเอาลมหายใจของเขาไปในที่สุด พระเจ้าเล่าเซียนทรงเชิญศพของขงเบ้งไปฝังไว้ที่เขาเต็งคุนสัน โดยที่ไม่มีการตั้งแผ่นป้ายหน้าศพหรือตกแต่งใดๆให้บุคคลทั่วไปได้ทราบว่า ศพที่อยู่ในหลุมนี้เป็นศพของท่านอาจารย์ฮกหลง ซึ่งก็เป็นไปตามที่ขงเบ้งได้สั่งเอาไว้ก่อนเสียชีวิต การที่ขงเบ้งปิดบังหลุมฝังศพของตนไว้เช่นนี้ ก็คงเหมือนกับที่โจโฉได้สั่งให้สร้างหลุมฝังศพของเขาไว้มากถึง 72 หลุม เพื่อป้องกันการถูกขุดศพขึ้นมาทำลายเช่นกัน ดังนั้นแล้วจึงนับได้ว่าเป็นกรรมของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองท่านนี้ เมื่อขงเบ้งเสียชีวิตไปแล้ว เกียงอุยก็ทำหน้าที่เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งจ๊กก๊กต่อไป แต่ในเวลาต่อมาเกียงอุยเองก็เสียชีวิตลงก่อนที่จะสามารถสานต่องานของขงเบ้งจนสำเร็จได้